สวัสดีค่ะ ฟ้าจากบริษัท IMRM Asia จำกัดนะคะ คลิปนี้ฟ้าก็จะมาพูดถึงเรื่องที่ฟ้าทิ้งท้ายไว้คลิปที่แล้วเนาะว่าจะมาพูดถึงการเชื่อมต่อกล้องสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมคลิปที่แล้วนะคะ ฟ้าจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้เนาะอย่าลืมไปรับชมกันด้วยนะคะ แล้วก็ กลับเข้าเรื่องดีกว่า มาที่การเชื่อมต่อแรกของเราในวันนี้เลยก็คือตัว GigE ค่ะตัว GigE เนี่ยหน้าตาเหมือนสายเน็ตบ้านเราเลย ถามว่าหน้าตาเหมือนกันแล้วมันใช้ด้วยกันได้ไหมฟ้าบอกได้เลยนะคะว่าไม่ได้ ข้อแตกต่างของเขาเนี่ยข้อแรกเลยนะคะก็คือความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลค่ะ ความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลของตัว GigE เนี่ยเขาจะอยู่ที่100ต่อ 1,000 เนาะ แต่ว่าตัวสายเน็ตเนี่ยเขาจะอยู่ที่10ต่อ100เท่านั้นเอง แล้วก็เรื่องการจ่ายกระแสไฟนะคะ การจ่ายกระแสไฟของตัว GigE เนี่ยเขาจะจ่ายผ่านตัว PoE ได้เนาะ แต่ว่าสายเน็ตเนี่ยไม่สามารถจ่ายผ่านตัว PoE ได้นะคะ มาที่ข้อดีของ GigE กันค่ะ GigE เนี่ยเขามีความยาวสูงสุดเลยนะคะ ถึง100 เมตรเลยทีเดียว ซึ่งเหมาะกับการติดตั้งกล้องในเครื่องจักรมากๆเลยค่ะ การเชื่อมต่อตัวที่2นะคะ ที่ฟ้าจะเอามาพูดก็คือตัว USB ค่ะ ตัว USB เนี่ยฟ้าขอแบ่งเป็น3ประเภทเนาะ ก็คือ USB 3 USB 2 แล้วก็ USB Type C ตัว USB 3 ที่ฟ้าจะมาพูดเนี่ยมีความเร็วและความละเอียดมากกว่าตัว USB 2 นะคะ แต่เวลาเราใช้งานกับคอมพิวเตอร์เราก็ต้องลง driver ในคอมพิวเตอร์ก่อนเนาะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคอมเขาจะหาตัว USB 3 ไม่เจอ แต่ในทางกลับกันค่ะตัว USB 2 ไม่จำเป็นต้องลง driver ลงในคอมเนาะ ก็คือเสียบไปแล้วคอมเขาหาตัว USB 2 เจอเลยอะไรประมาณนี้นะคะ มาที่ตัว USB Type C ค่ะ ตัว USB Type C ไม่แตกต่างจากตัว USB 3 มากนะคะ เพียงแต่ว่าเขาจ่ายกระแสไฟให้ได้เยอะกว่าตัว USB 3 ค่ะ อารมณ์เหมือนเราชาร์จแบตด้วยตัวสาย Type C แล้วแบตมันเต็มเร็วนั่นเองค่ะ ความยาวของสาย 3 ชนิดนี้นะคะ ตัว USB 3 กับตัว USB Type C เนี่ย ความยาวสูงสุดเขาจะอยู่ที่ 8 เมตรค่ะ ส่วนตัว USB 2 เนี่ย ความยาวสูงสุดเขาจะอยู่ที่ 5 เมตรนะคะ มาที่ตัวต่อไปกันดีกว่าค่ะ ถ้าเราต้องการ ต่อคอม เอ้ย ไม่ใช่ ต่อกล้องเข้ากับจอทีวีโดยตรง จอทีวี จอคอม จอมอนิเตอร์โดยตรงต่อกับจอเลยนะคะ จะใช้เป็นกล้องตัวไหนดี มาฟ้าจะพูดถึงตัว Analog ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวฟ้าจะพูดมันจะมี2ตัวนะ เดี๋ยวฟ้าจะพูดอีกตัวหนึ่งให้ฟังทีหลังเนาะ มาที่ตัว Analog ก่อนค่ะ ตัว Analog เนี้ย เขาจะมีค่าความละเอียดให้เลือกได้ไม่เยอะนะคะ ก็จะเป็นตัว CCIR กับตัว EIA เนาะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ NTSC กับตัว PAL นะคะ ถามว่าตัว CCIR กับ EIA เนี่ยแตกต่างกันยังไง อันนี้เดี๋ยวฟ้าจะเอามาเล่าในคลิปหน้านะคะ อ่ะ กลับมาก่อน เดี๋ยว เพื่อนๆจะงง <laughs> โอเค มาที่อีกตัวหนึ่งที่เอาไว้ต่อกับจอคอมเหมือนกันเลย ก็คือตัว HDMI นะคะ ตัว HDMI เนี้ยจะเป็นตัวกล้องชนิดตัว HD กับ Full HD ถามว่าตัวเนี้ยแตกต่างจากตัว Analog ยังไง แตกต่างกันตรงที่ค่าความละเอียดค่ะ ความละเอียดที่มีให้เนี่ยคือเขาจะมีสูงกว่าตัว Analog ค่ะ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง Analog กับ HDMI นะคะ คือหน้าที่เขาเหมือนกันค่ะ ก็คือต่อเข้าจอคอมโดยตรง แต่ว่า HDMI เนี่ยเขาจะให้ค่าความละเอียดเยอะกว่า นะ เมื่อกี้พอพูดเป็น HDML หรือเปล่า อันนี้ขอโทษด้วยนะคะ บางทีก็ลิ้นพันนิดนึง <laughs> เนาะ โอเค มาที่ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายที่ฟ้าจะมาพูดนะคะ ก็คือตัว CameraLink ค่ะ ตัว CameraLink ตัวนี้เขาจะมีความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลที่สูงค่ะ เหมาะกับตัว Camera Line Scan กับ Camera Area Scan ที่เขาต้องการความเร็วที่สูงๆเนาะ ซึ่งตัวเนี้ย เขาเหมาะกับตัวกล้องที่ มี เขาเรียกว่าอะไรนะ ความละเอียดค่อนข้างสูง แล้วก็ความเร็วค่อนข้างสูง อย่างตัวลายสแกนเนี้ย อย่างที่ฟ้าบอกไว้กับคลิปที่แล้วเนาะ ก็คือเขาเอาไว้จับภาพชิ้นงานที่ค่อนข้างเร็ว เร็วจนตามนุษย์เราเนี่ยมองไม่เห็นนะคะ มาสรุปกันเลยดีกว่าวันนี้ที่ฟ้าพูดไปก็คือตัว GigE เนี่ย เขามีความยาว เขาเหมาะกับการต่อติดตั้งในเครื่องจักรนะคะ เพราะว่าเขามีสายที่ยาว ตัว USB เนี่ยคือ เขาจะเหมาะกับตัว การใช้งานที่ ต้องการความละเอียดแล้วก็อยู่กับที่เช่นในแลบในสถานศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาจะไม่ได้เคลื่อนที่เยอะเนาะ แล้วก็เหมาะกับการต่อกับคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ ส่วน หน้าจอถ้าเราต้องการต่อกล้องเข้ากับจอ อันนี้ฟ้าแนะนำเป็นตัว Analog กับ HDMI นะคะ มาที่ตัว CameraLink ตัวนี้เหมาะกับการจับภาพชิ้นงานที่ค่อนข้างมีความเร็วและต้องการความละเอียดสูงนะคะ ส่วนมาที่ความยาวค่ะ ความยาวของ GigE เนี่ย ที่จะสรุปให้เลยนะคะ แนะนำให้ต่ออยู่ที่ 5 เมตร แต่ความยาวสูงสุดเขาอยู่ที่ 100 เมตร ส่วน USB 3 USB Type C แนะนำอยู่ที่ 5 เมตรเหมือนกันค่ะ แต่ความยาวสูงสุดเขาจะอยู่ที่ 8 เมตรเนาะ USB 3 เอ้ยไม่ใช่ USB 2 แนะนำให้ความยาวอยู่ที่ 3 เมตร แต่ความยาวสูงสุดเขาต่อได้ 5 เมตรนะคะ ส่วนตัว Analog เนี่ย เคยต่อแต่ 3 เมตรเนาะ ยาวกว่า 3 เมตร อันนี้ฟ้าไม่แน่ใจนะคะ แต่ที่ต่อแล้วใช้ได้เลยก็คือ 3 เมตรนะคะ มาที่ตัว CameraLink CameraLink นี้ก็แนะนำอยู่ที่ 5 เมตรนะคะ แต่ความยาวสูงสุดเขาจะอยู่ที่ 10 เมตรค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ฟ้าก็จะมีเรื่องมาเล่าแค่นี้ละค่ะ ส่วนคลิปต่อไปที่ฟ้าจะเอามาพูดก็จะเป็นตัวความละเอียดของ CCIR กับ EIA เนาะ อันนี้ฟ้าก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ถ้าฟ้าพูดอะไรหรืออธิบายอะไรแล้วทำให้เพื่อนงงๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย